สวัสดีครับพี่น้องบรรยากาศสองข้างทางให้เบิ่งครับผม วันนี้มีโอกาสได้ออกมา นอกเมือง แล้วเอาบรรยากาศสองข้างทางให้พี่น้องเบิ่งครับ ป่ายางป่าปาล์มสองข้างทางครับพี่น้อง เว้าก็บ่ค่อยเก่งเด้อครับเอาภาพบรรยายให้พี่น้องเบิ่งเอาครับผม อากาศสองข้างทาง ฝั่งขวานี่เป็นปาล์มครับ ฝั่งซ้ายเป็นยางพารา ต้นยางพาราฝั่งขวาเป็นป่าปาล์ม ถึงครับถึงไทย บ่ค่อยนิ่งปานใดเด้อพี่น้องมันบ่มีไม้กันสั่นครับ หางบอยู่ <laughs> อากาศดีดีมื้อนี้โอ้แดดร้อนแรง สิ4 โมงแลงล่ะแดดเปรี้ยงเลยครับพี่น้องแดดร้อนคัก อากาศมุมไกลมุมไกลพี่น้องเบิ่ง โล่งดีครับผมพี่น้อง ได้ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ถ้ารถหลายก็บ่กล้าดอกเพราะว่าเทิงถ่ายเทิงขับนะพี่น้อง แต่ช่วงนี้มันโล่ง ทางหลังก็บ่มีรถ ทางหลังก็ว่างบ่มีรถ บ่มีรถพี่น้อง ก็เลยเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับ บรรยากาศสองข้างทางให้พี่น้องเบิ่ง คิดฮอดบ้านฮอดช่อง เห็นบรรยากาศเห็นวิวคิดฮอดบ้านฮอดช่องครับพี่น้องเอ้ย คิดฮอดบ้านอีสานบ้านเฮา แต่มื้อนี้บ่แม่นทางอีสานเด้อมื้อนี้ <laughs> มาทางระยองฮิมื้อนี้ ก็เลยเก็บเอาภาพบรรยากาศให้เบิ่งครับพี่น้อง อันนี้สับปะรดป่าสับปะรดนะ ฝั่งนี้ก็สับปะรดพี่น้อง เพิ่นปลูกสับปะรด สองข้างทาง ช่วงนี้ มีหลายวิวหลายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้อง ครับ ลงไม่รับ อากาศดีบ่พี่น้องบรรยากาศดีบ่ครับพี่น้อง ถนนเส้นเดียว มีหลายอย่างหลายแนวให้พี่น้องเบิ่งเด้ครับ <laughs> บรรยากาศดีมากเลย ตรงนี้เพิ่นกล้าปาล์มขายพี่น้อง เขาสิซื้อเบี้ยปาล์มมาเอาอยู่นี่เด้อนี่ กล้าเบี้ยปาล์มขาย เต็มเลย ไปเรื่อยๆ เฮายาวไปค่อยไปนี่แหละครับพี่น้องไปเรื่อยๆ งานบ่มีคิวไปฮอดก็ได้ขึ้นรถครับ รถด่วน <laughs> งานมีคิว โอ้ย เสี่ยบอลครัวคลองใหญ่ บรรยากาศ น้ำเขียวเริ่มงามเถอะน้ำใสคักพุ่น โอ้ยนิ่งบันไดก็อุตสาห์ทนอุตสาห์เบิ่งเอาเด้อพี่น้องบรรยากาศสองข้างทาง ทางนี้ก็ป่ามันครับพี่น้อง ฝั่งนี้เพิ่นปลูกมันช่วงมาฮอดช่วงนี้เพิ่นปลูกมัน ลงมาหน่อยข่อยนี่ป่าปาล์มบาด ค่อย อากาศดีบรรยากาศดีเด้พี่น้องคิดฮอดบ้านเฮา คิดฮอดบ้านเฮาเนาะเดี๋ยวตอนนี้ เลิกไปเลิกมาก็ง่วงนอนแล้วพี่น้องเอ้ยทั้งขับ <laughs> ผู้เดียวบ่มีหมู่ปากหมู่เว้า อาศัยโทรศัพท์กล้องนี่ล่ะถ่ายบรรยายให้ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง บรรยายก็บ่ค่อยเก่งเว้าก็บ่ค่อยเก่งดอกครับ ก็เอาภาพนี่ล่ะบรรยายเอา ชุมชน หม้องนี้เขตชุมชนเพิ่นน่ะ ปากแพรก แม่นรถหยังคือลายทำท่ายแท้ รถทดลองเพิ่นบ่คือรถอิหยังเพิ่นเฮ็ดลายทำท่ายน่ะ มันสีแนวนี้บ่ เฮ็ดว่ามันม้าลายแท้ ขาวดำ ลายทำท่าย ติดไฟแดงพี่น้องติดไฟแดงแล้วครับ เออรอดแล้วครับส่ำนี้ล่ะครับพี่น้องสวัสดีครับผม